เดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับ บันทึก track โดยการที่ผมจะเปิด track on นะฮะ กดโอเค นะครับ กด enter ลงไป นะครับ ตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็เปลี่ยนไปหน้า map เปลี่ยนไปหน้า map ดูนะครับ แล้วเราก็เดินดูดิมันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ มันก็ลองเดินไป นะครับก็จะเห็นว่าในแมปก็จะมีเส้นเกิดขึ้นแล้วเห็นไหมครับ นะเส้นก็จะเกิดขึ้นเห็นไหมว่าจะหมุน ถ้าเราหมุนตัวไปเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่ามันจะหมุนไปไงโดยปกติแล้วเนี่ย นะครับถ้าเราเดินขึ้นที่เนี่ยมันจะหมุนถูกทางว่าเราเดินไปทางไหน นะครับมันก็จะ ครับหน้าจอมันก็จะบันทึกไปตามนั้น นะฮะแต่ถ้าเราล็อกเป็น north up มันก็จะไม่เป็นตามนั้น โอเคนะครับตอนนี้เดินมาได้พักหนึ่งเราจะเห็นว่าเห็นไหมครับ ว่าจากอยู่ที่เราอยู่ศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยตอนนี้เราเดินมาได้พักหนึ่งแล้ว นะครับหน้าจอมันเส้นทางมันก็จะบันทึกว่า track ที่เราเดินไปทางไหน นะครับแล้วถ้าเราเดินต่อไปเนี่ย มันก็จะแสดงว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนในเส้นทาง แล้วถ้าเราหมุนหมุนตัวหมุนเครื่องไปเนี่ยมันก็จะพยายามปรับ ทิศหน้าจอให้สอดคล้องเห็นไหมครับให้ตรงกับที่เรากำลังจะเดินไป นะครับมันจะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราต้องเคลื่อนที่นะฮะมันถึงจะหมุนถูกทางว่าเราขึ้นไปทางไหนส่วนใหญ่มันก็คือจะลูกศรเนี่ย นะครับขึ้นไปข้างหน้าชี้ไปข้างหน้าให้เรา เดี๋ยวเราจะเดินไปอีกเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเอากลับมาให้ดูว่าหน้าตาผลลัพธ์ของการเดินนั้นเป็นยังไง โอเคนะครับตอนนี้ก็เดินมา ได้สักพักหนึ่งนิดเดียวไม่ไกลมาก ก็จะเห็นว่าเราอยู่ตรงตำแหน่งเห็นไหมครับตีโค้งมานะครับถ้าเราอยากจะบันทึกเราก็สามารถจะกด mark ได้เลย นะครับ ปุ๊บ ก็เข้ามาหน้าจอ mark ก็เป็นตำแหน่งที่ตามที่ลำดับที่เรา mark นะครับแล้วเราก็กดโอเค enter ปุ๊บมันก็จะแสดงตำแหน่งที่เราอยู่เห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินไปสักพักแล้วจะเดินกลับก่อนเดินกลับจะปิด track นะ แล้วก็เดินกลับไปเดี๋ยวจะเอาตัวเลขข้อมูลไปให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงหลังจากเดินเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้อยู่ในโหมด pan นะครับถ้าสังเกตเห็นไหมครับ นี่มันจะมีตัวหนังสืออยู่ ถ้าเราออกจากปุ่มโหมด pan แล้วกด quit ปุ๊บ นะมันจะกลับไปเป็นหน้าจอที่ เห็นไหมครับ มันจะเอาทางทิศทางที่เราเดินไปข้างหน้าเนี่ยขึ้นทางเหนือตลอด นี่คือผลของโหมดของ Track Up แต่ถ้าเรา นะครับเปลี่ยนเมนูตรงนี้ไปเป็น North Up เดี๋ยวดูผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ผมเปลี่ยนไปเป็น North Up Setup Map ใหม่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนตรงนี้ไปเป็น North Up ปุ๊บ คลิกออกไป เราจะเห็นไหมฮะอยู่ที่หน้าจอมุมเดียวกันแต่มันจะแสดงทิศทาง ตามทิศเหนือขึ้นไปอยู่ด้านบนเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ที่แสดงก็จะไม่เหมือนกับว่าเราเดินไปทางทิศทางไหน แต่มันจะแสดงตามทิศเหนืออยู่ด้านบนของหน้าจอ เพราะฉะนั้นถ้าเราเดินในโหมดนี้มันจะงงมันจะหลงได้ นะครับ ก็ให้เดินโหมด Track Up เสมอ โหมด North Up เนี่ยใช้ตอนที่เราจะหาจุดที่เราจะไปข้างหน้านะครับ เพื่อจะจัดทิศทางให้ อย่างนี้ถ้าเราจัดทิศเหนือเนี่ยเราก็จะต้องหาทิศเหนือให้เจอแล้วเราก็หมุนตัว GPS ให้ไปตรงทิศเหนือแล้วเราก็จะรู้ว่า จุดที่เราจะไปหามันอยู่ทางมุมเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ซึ่งรายละเอียดต้องมานะครับ อธิบายกันอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับนะ โอเค นี่ก็เป็นผลของการเปิดแบบ Track North Up นะครับเห็นไหมฮะ เราเดินไปข้างหน้าแต่มันชี้ลงเห็นไหมครับ เพราะว่าเราปรับโหมดเป็น North Up มันก็จะเกิดปัญหาหลงทางไม่เข้าใจนะครับ วิธีแก้ก็อย่างที่บอก ถ้าเราอยู่ในโหมดนี้ก็ให้เราเปลี่ยนเมนูนะครับ กดปุ่มเมนู Set up Map แล้วเราก็เลือกลงมาเป็น Track Up นะครับ สังเกตผลนะครับ คลิกออกไป ปุ๊บเห็นไหมฮะ มันก็จะเลื่อนหน้าจอไปไปทางทางเหนือของ นะครับ จอเราก็จะเดินไปข้างหน้า มันก็จะเห็นชัด ถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าที่มายังไง เราก็ซูมเอาออกไป เรามาจากไหนแล้วก็ซูมเอาไปแล้วก็จะเห็น ใหญ่ขึ้นนะครับ มันใหญ่มากไป เราก็สามารถจะซูมอินได้ นะครับ ถ้ามันตกขอบเราก็เลื่อนซ้ายขวา นะครับ เลื่อนซ้ายขวา ปรับนะฮะให้มันอยู่ในขอบที่เราจะดู ปรับสเกล ปรับอะไรต่างๆนะครับซูมเอามาทั้งหน่อยนึง เราก็จะเห็นทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็คือการเดินแบบ นะครับ track up